おはようございます。私の名前はエムです。よろしくお願いします。คนไทยค่ะ
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับยามะเอมคนดีคนเดิมของทุกคนนั่นเองในช่อง DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ ทุกคนก็คงจะงงว่าแบบว่าทำไมเอมถึงมาในแบบสภาพแบบนี้นะคะ <laughs> ช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมเอมจะแบบไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์อะไรเลยค่ะทุกคนเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะช่วงโควิด -19 ที่แบบเขาอาจจะยังไม่ค่อย soft ลงเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่บ้านได้ก็คือก็อยากให้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำแบบเอมแล้วกันอยู่บ้านแล้วก็กินขนมกินอะไรไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันอยู่ที่บ้านของเรานี่แหละค่ะ <laughs> ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคนทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้เลย วันๆใช่ไหมก็คือจะได้แต่แบบไถเฟซไถ IG อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนเอมแหละ แล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งค่ะเอมอะไปเจอ IG หนึ่งซึ่ง IG เนี้ยตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็น IG อะไรแล้วแบบน่าสนใจมาก แล้วว่าพอเอมอะเข้าไปคลิกดูใช่ไหมคือเขาอะเหมือนเป็น IG ของร้านขนมค่ะ ที่ทำขนมญี่ปุ่นสไตล์ Wagashi และร้านเนี้ยเป็นการทำขนมญี่ปุ่นแบบ homemade หมดเลยนะทุกคน เอมก็รู้สึกว่าสนใจจังเลยรู้สึกว่าแบบว่าแต่ละอย่างแต่ละเมนูที่เขาทำอย่างเงี้ยมันน่ารักแบบมูมิตะมุตะมิมากเลยค่ะ มันนุบนิบมากๆเลย มันทำให้เอมแบบอดใจไม่ได้เลยทุกคนก็เลยแบบเอาวะต้องสั่งหน่อยแหละ ร้านนี้นะคะตัวมาสคอตของเขาอะตั้งแต่แบบที่จริงๆอะเขาทำน่ารักตั้งแต่แบบตัวมาสคอตที่แบบเชิญชวนเข้าร้านแล้วนะทุกคน เพราะว่าเขาอะทำเป็นน้องนาคเป็นน้องนาคแล้วเขาตั้งชื่อน้องนาคว่า Rakko คุงค่ะ มันน่ารักปะแล้วก็คือเวลาที่เราแบบไลน์คุยกับเขาไลน์คุยกับทางร้านอย่างเงี้ยทางร้านเขาก็จะ keep character ว่าเนี่ยเรากำลังคุยกับน้องนาคตัวนี้อยู่นะแบบคุยกับ Rakko คุงอยู่นะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึก fresh เวลาแบบเราคุยแบบติดต่อหรือโน่นนี่นั่นหรือจะสอบถามรายละเอียดอะไรแบบเนี้ยทุกคนคือแบบมันน่ารักมากเลย ในวันที่ 7 เดือน 7 ที่ผ่านมาใช่ไหมคะเป็นวันทานาบาตะค่ะซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวญี่ปุ่นเลย ซึ่งจะเป็นเทศกาลที่แบบหลายๆคนก็จะเอาแบบคำอธิษฐานใช่ไหมไปแขวนไว้กับต้นไผ่แล้วคำอธิษฐานก็จะเป็นจริงอะไรแบบนี้ค่ะ คือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของญี่ปุ่นเลย ซึ่งเอมอ่ะก็แบบ Crazy กับเทศกาลนี้มากๆในทุกๆปีเลย เอ็มก็จะแบบว่าลงรูปใน IG บ้าง ลงรูปในเฟซบ้าง คือเอ็มก็เป็นคนที่ crazy ญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหมร้านนี้ค่ะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือขนมแต่ละเดือนน่ะจะไม่เหมือนกัน คือร้านนี้แต่ละเดือนนะคะเขาจะมีการจัดเซตขนมที่ต่างกันไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน แล้วแต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีเอกลักษณ์หรือว่ามีเทศกาลอะไรแบบนี้ ซึ่งในเดือน 7 นี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเทศกาลทานาบาตะนั่นเอง ทางร้านก็ได้จัดทำขนมนะคะ ที่เกี่ยวกับเทศกาลทานาบาตะขึ้น จริงๆอ่ะเอมอยากจะสั่งให้ทานทานาบาตะด้วยแต่แบบไม่ทัน เพราะว่าทางร้านเขาจะแบบเปิดรับเป็นรอบๆเป็นออเดอร์ไปใช่ไหมอันนี้ก็คือเร็วที่สุดแล้วก็เลยแบบอยากจะอัดคลิปให้แบบเร็วกับเทศกาลทานาบาตะมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งวันนี้เอมจะมานำเสนอขนมของร้านนี้ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่าเขาน่ารักมุมินุบนิบนบแนบขนาดไหนทำให้เอมแบบอดใจไม่ได้จะต้องสั่งมาในวันนี้ ตัวร้านของเขานะคะ ก็จะแพ็คใส่กล่องมาแบบนี้ อันนี้คือหน้ากล่องของเขานะคะ จะเป็นน้องตัวนาคแบบนี้ ตัวนี้นั่นเองที่ชื่อว่ารักโกะคุงนะคะ เขาจะใส่กล่องมานะคะ แล้วก็ขนส่งนะคะ ใส่กล่องเย็นนะ แล้วก็ขนส่งเราแบบไม่มีบุบสลายใดๆเลย คือขนส่งดีมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งเอ็มก็ได้รับขนมมาแล้ว และเอ็มก็ทำการ unbox ให้กับทุกคนแล้วในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละอย่างเลยละกันว่าขนมแต่ละอย่างของเขาอ่ะมีอะไรบ้าง ทางร้านนะคะเขาแนะนำว่าในการกินขนมอ่ะซึ่งเป็นแบบ Wagashi ใช่ไหม เขาก็แนะนำว่าให้กินกับชาร้อนค่ะ ก็จะได้แบบมีความรู้สึกแบบ อินเหมือนแบบนั่งอยู่ในสวนไผ่ นั่งอยู่แบบริมแบบออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบกินขนมอะไรอย่างงี้ไปด้วย เองก็เลยแบบเตรียมชาร้อนมาด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของน้องขนมเซตทานาบาตะกันเลยดีกว่านะคะ
たった一つだけ願いが叶うのならば、君が欲しいよ。最初で最後の恋を始めようよ、レイで。ただ一人だけ愛す。
น้องขนมก็หน้าตาน่ารักมากๆเลยใช่ไหม แล้วน้องขนมกล่องนี้ก็อยู่ในมือของเอมแล้วค่ะ ตะเดน เดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละอย่างเลยดีกว่าเนาะ แล้วเอมก็จะให้ข้อมูลขนมทีละอย่างนะคะ ตามที่ทางร้านอ่ะเขาได้โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็โพสต์ลงใน IG นะคะ เดี๋ยวเอมจะมาอธิบายทีละอย่างแล้วกันว่าขนมของเซตเนี้ยที่เป็นเซตทานาบาตะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มจากอันแรกกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกอันนี้ก็คือคัตสึมันจูค่ะ ซึ่งใช้แป้งคุสุนะคะ แล้วก็อัดแน่นด้วยไส้ถั่วแดง อุ๊ย น้องไหล <laughs> เขาบอกว่าอันนี้ค่ะเป็นขนมของหน้าร้อนนะคะ เวลากินน่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นเหมือนแบบว่าคลายร้อนได้เลย เดี๋ยวให้ดูน้องใกล้ๆดีกว่า นี่ลองมาลองกันดูดีกว่าว่าชิ้นนี้เป็นยังไงบ้าง กินมันสดๆให้ทุกคนดูนี่แหละค่ะ อยากให้ดูไส้ถั่วแดงจังเลยอะ คือที่บอกว่าไส้ถั่วแดงอัดแน่นอะ ไม่ได้โม้จริงๆนะคือแน่นจริงแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าแบบกินแล้วแบบมันจะคลายร้อนอะทุกคน คือบอกก่อนเลยว่าเอมอะเอาแช่ตู้เย็นไว้ใช่ป่ะแล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็ค่อยเอามาแบบรีวิวให้ทุกคนดูซึ่งเนี่ยมันคือเวลากินเย็นๆนะทุกคนมันสดชื่นจริงๆนะ คือตัวน้องไม่ได้นุบนิบอย่างเดียวนะทุกคนน้องอร่อยด้วยนะคะ คือพูดเลยน้องอร่อยแบบอร่อยจริงๆ มันลักษณะแป้งเขาจะแบบไม่ได้หนึบๆเหมือนแป้งโมจิเนาะเพราะว่าเหมือนมันเป็นแป้งคุสุใช่ไหมที่ทางร้านเขาได้บอกไว้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือตัวแป้งเคี้ยวง่ายแล้วก็เหมือนเด้งอะเด้งดึบๆอะแล้วตัวไส้ถั่วแดงก็ไม่หวานมากเลยคือแบบใครที่แบบกลัวหวานแบบเบาหวานขึ้นตาหรือเบาหวานตัดขา <laughs> อะไรแบบเนี้ย ก็คือไม่ต้องห่วงเลยคือไส้ถั่วแดงเขาไม่ได้แบบหวานจ๋าเลยทุกคนมันเป็นความนัวแล้วก็เป็นความกลมกล่อมที่แบบกำลังดีเลยอันนี้คือรีวิวสดๆเลยนะเพราะเอ็มไม่เคยกินขนมร้านนี้มาก่อนเลยนี่คือการสั่งครั้งแรกนะคะ ประทับใจแค่ชิ้นแรกก็แบบประทับใจแล้วอะ เดี๋ยวเรามาดูที่ชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ น้องคนนี้ แทน น้องคนนี้นะคะคือเนริคิริที่เป็นดอกทานตะวันค่ะซึ่งเป็นดอกไม้ประจำเดือน7นั่นเองเมนูนี้ชื่อว่าฮิมาวาริค่ะก็คือเป็นแปลว่าดอกทานตะวันนั่นแหละเนาะโอเค แต่ทีเนี้ยเอมก็ไม่ได้รู้เนาะว่าแบบไส้ข้างในของน้องเขาอะเป็นไส้อะไรเดี๋ยวมารู้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน คือบางทีแบบมันเป็นความแบบน้องน่ารักมากจนแบบไม่กล้าจะแตะไม่กล้าจะแบบ จ้วงลงไปอะกลัวแบบทำศิลปะเขาเสียหายมากเลยแต่เราจำเป็นต้องทำนะคะ อันนี้เหมือนเวลาตักลงไปอะแป้งตัวแป้งเขาจะแบบหนึบหนึบกว่าตัวแบบมันจูเมื่อกี้ ไส้ข้างในเขาจะเป็นถั่วแดงค่ะทุกคน เป็นถั่วแดงกับเหมือนกับคล้ายๆกับตัวมันจูเมื่อกี้นะ แต่ทีเนี้ยเอมมีความรู้สึกว่าแป้งตรงเนี้ยเขาจะแบบเหนียวหนึบกว่าตัวมันจูเมื่อกี้เนาะแล้วก็ เอมอยากรู้จังเลยว่าแป้งที่เขาทำเป็นแบบกลีบดอกทานตะวันมันคืออะไรชิม เอ็มว่ามันไม่ใช่แป้งมันเหมือนถั่วเลยอะเอาถั่วมาทำมาแล้วแบบดีมากเลยอะแต่ตัวเนี้ยค่ะจะหวานกว่าตัวมันจูเมื่อกี้นิดนึงเนาะแต่ว่าไม่ได้หวานแบบเบาหวานอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นความแบบลงตัวที่แบบกลมกล่อมกำลังดีเลยซึ่งแบบ ดี ดีอีกแล้ว คือมันด้วยความแบบตะมุตะมิของเขาด้วยนะก็เลยแบบ แค่รูปทรงก็คือกินขาดแล้วแล้วแบบรสชาติอีกอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ยมันน่ารักแล้วก็อร่อยด้วยนะคะอันนี้แค่2ชิ้นนะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ชิ้นถัดไปเลยดีกว่านะคะ มาต่อที่ชิ้นถัดไปนะคะน้องคนนี้เขาใช้ชื่อเมนูว่าทานาบาตะค่ะเพราะว่าน้องคนนี้คือต้นไผ่ที่แขวนคำอธิษฐานไว้น้องแขวนคำอธิษฐานไว้ยังไง ดูกันชัดๆดีกว่าเห็นไหมมันจะมีแบบสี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 แบบนี้ค่ะอันนี้คือแบบคำอธิษฐานที่เราเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไผ่คือเขาจำลองให้เป็นแบบนี้เนาะเนี่ยแหละคือแบบทานาบาตะที่แท้ทรูเลยอะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ไส้ข้างในก็น่าจะเป็นถั่วแดงเหมือนกันนะจริงๆด้วยไส้ข้างในของน้องคนนี้ก็เป็นถั่วแดงเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้เรามาดูความต่างของเขาดีกว่าว่าน้องเขาจะต่างกันยังไง คือจริงๆอ่ะรสชาติของน้องสองคนเมื่อกี้ก็คือฮิมาวาริกับทานาบาตะค่ะอาจจะแบบไม่ได้ค่อยต่างกันมากเนาะความหวานก็คือจะใกล้เคียงกันเลยค่ะเหมือนจะค่อนข้างเป็นรสชาติที่เป็นทางรสชาติเดียวกันเนาะแต่ว่ารูปทรงเขาก็คือจะทำให้แตกต่างจากตัวฮิมาวาริหน่อยก็คือเป็นแบบน้องทานาบาตะนะคะ เอ็มลืมบอกเลยว่าคือตัวเซตนี้ก็คือจะมีขนมทั้งหมด6ชิ้นนะคะก็คือเนริคิริ3ชิ้นน้องวุ้น1ชิ้นนะคะแล้วก็น้องมันจูอีก2ชิ้นก็คือรวมเป็น6ชิ้นค่ะสำหรับเซตนี้นะไปต่อที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะอันนี้น้องน่ารักแบบน่ารักมากคือเขาจำลองว่าน้องอ่ะคืออ่างออนเซ็นอ่ะคือเหมือนเป็นแบบไม่เชิงอ่างออนเซ็นมันคืออ่างในสวนญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาใช้ชื่อเม
What?
เขาใช้ชื่อเมนูนี้ว่าสึคุไบค่ะก็คือจำลองเป็นน้องอ่างเล็กๆในสวนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีน้องปลาทองอยู่ข้างในด้วยขอให้ดูรายละเอียดของเขานะ กลัวน้องร่วงจัง เห็นไหมน้องมีปลาทองอยู่ข้างในแล้วก็มีน้องน้ำใสๆเป็นสีฟ้าๆรายละเอียดดีมากคือให้อารมณ์แบบ อยู่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เคลมมานะว่าชิ้นเนี้ยถ้ากินแล้วก็จะรู้สึกแบบคลายร้อนรู้สึกว่าสดชื่นเหมือนแบบอยู่ในอ่างญี่ปุ่นจริงๆอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาลองดูกันสิว่าแบบตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่า อ๋อน้องมีงาเอ้ยเหมือนไม่มีงาดำด้วยอ่ะนี่ texture น่าจะต่างออกไปนะ น้องน่าจะไส้ถั่วแดงเหมือนกันนะเพราะว่าน้องเป็นเนริคิรินะคะ คือแบบอันนี้ก็เป็นไส้ถั่วแดงที่แบบอัดแน่นเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ตัวน้องคนเนี้ย เขาจะหอมงาด้วย คือด้วยความที่เหมือนตัวที่มันล้อมรอบเขาเอ็มก็ยังไม่แน่ใจนะว่าแบบน้องเขาเป็นอะไรอะแต่ว่าเอ็มว่าน่าจะเป็นถั่วนะถั่วบดอะไรเงี้ย เพราะว่ารสชาติเขาแบบไม่ค่อยเหมือนแป้งเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็ ตัวเนี้ยจะค่อนข้างหอมงาเป็นพิเศษเลยค่ะคือรู้สึกเลยว่าแบบตอนกินเข้าไปอ่ะคือกลิ่นงาคือแบบเตะจมูกมากๆเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันหอมแล้วแบบ คือตัวรสชาติเอาตัวรสชาติก่อนละกันนะคะคือ3ตัวที่เป็นเนริคิริจะเป็นรสชาติที่แบบคล้ายกันเลยความหวานก็จะเท่าๆกันแต่สิ่งที่เอ็มรู้สึกว่าแบบ เป็นความ ว้าวนิดนึงก็คือเขาทำยังไงให้ความหวานมันเท่ากันทุกๆชิ้นโดยที่ดีไซน์เขาต่างกันออกไปอ่ะ คือเอาจริงๆอ่ะในการแต่งแต่ละอย่างแต่ละรูปอะไรแบบนี้แต่ละรูปร่างอ่ะคือมันก็จะต้องมีแบบตัวถั่วหรืออะไรแบบนี้ที่มาแบบผสมผสมกันถูกไหมความหวานมันก็น่าจะอัพระดับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยรู้สึกประหลาดใจมากทำไมเขาถึงทำความหวานได้เท่ากันทุกชิ้นแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าค้นหาเหมือนกันนะแบบ แล้วมันเป็นความหวานที่หวานจากถั่วแดงไม่ได้หวานจากน้ำตาลนะคะทุกคนมันเป็นความหวานจากถั่วแดงจริงๆแล้วแบบ เรียวถั่วแดง รู้สึกว่ามันเป็นความใส่ใจคือใส่ใจทั้งรูปร่างของขนมแล้วก็ใส่ใจทั้งรสชาติด้วยนะคะประทับใจจังเลยอ่ะ อร่อยชิ้นนี้ก็อร่อยคงไม่ต้องพูดเยอะอร่อย <laughs> แล้วน้องก็น่ารักด้วยเนี่ยแต่ยังไม่กล้ากินน้องปลาทองเดี๋ยวไปต่อที่ชิ้นต่อไปดีกว่าซึ่งชิ้นเนี้ยเอมกล่าวว่าจะเก็บไว้เป็นชิ้นสุดท้ายเพราะว่าน้องน่ารักมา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 กเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะนี่เป็นชิ้นสุดท้ายของเซตนี้แล้วนะซึ่งน้องคนนี้สวยแบบสวยอุ้ยเลื่อนได้ <laughs> น้องคนนี้แบบสวยมากนะคะอันเนี้ยเขาใช้ชื่อว่าโฮชิโซระคันเต็นค่ะซึ่งเป็นวุ้นคันเต็นนะคะสีฟ้าใสๆแบบนี้แต่กิมมิคเขาไม่ได้อยู่แค่สีฟ้าใสแบบนี้ค่ะกิมมิคเขามีมากกว่านั้นนั่นก็คือ ตะดิง เอ็มกลัวน้องไหลอ่ะน้องมีน้องแมวอยู่ข้างในตัววุ้นนี่ด้วยค่ะน้องแมวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นดวงดาวค่ะทุกคนคือน้องแมวกำลังอธิษฐานกับดวงดาวอยู่ในวันฮานาบาตะน่ารักปะ นี่คือแบบรายละเอียดดีมากแล้วเอมอ่ะเข้าไปดูใน IG เขาอ่ะในช่วงที่เขาทำน้องวุ้นคนนี้คือแบบเขาใส่ใจมากทุกคนแล้วกว่าเขาจะได้น้องแมวตัวหนึ่งอย่างเงี้ย คุ้มค่าเป็นชิ้นที่เอ็มรอคอยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาละเลียดอย่างระมัดระวัง อุ้ยวุ้นแน่นมากวุ้นแน่นมากจริงวุ้นแน่นมากจริง คือบอกก่อนเลยค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าให้เอ็มเรียงลำดับของการรับประทานนะคะในขนมเซตนี้ ถ้าตามความรู้สึกเอมเลยนะเอมมีความรู้สึกว่าน้องชิ้นนี้คือตัวที่เป็นกลาง น้องชิ้นนี้คือตัวที่ปรับสมดุลทุกๆอย่างในเซตนี้เลยคืออย่างเช่นคือถ้าเกิดให้เรียงตามระดับความหวานเลยนะคะน้องคนนี้จะหวานน้อยที่สุดหรือแทบจะแบบไม่หวานเลยนะคะก็คือแล้วก็ขึ้นไปอีกระดับนึงก็คือเป็นน้องแบบน้องมันจูตัวนี้ นะคะที่น้องจะหวานน้อยลงมาหน่อยนะคะแล้วก็เนริคิริอีก3ชิ้นนะคะจะหวานเท่ากันแต่ทีเนี้ยน้องคนนี้ด้วยความที่เขาไม่มีความหวานเลยอะค่ะทุกคน มันเป็นตัวเหมือนถ้าเกิดว่าพูดในภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือเป็นตัวตัดเลี่ยนบางคนอาจจะแบบไม่กินหวานอย่างเงี้ยนะตัวเนี้ยคือ the best มากตัวนี้คือ the best เลยในการแบบตัดรสชาติตัดความหวานที่แบบเรากินมาแบบทั้งหมดอะแล้วมันทำให้แบบ เหมือนล้างท้องเข้าใจปะมันเป็นความล้างคอแล้วทุกอย่างมันจะแบบรู้สึกแบบ คือมัน refresh เลยอะแล้วแบบ มันเข้ากับตัว character ของน้องมากคือน้องเป็นวุ้นใสๆสีฟ้าๆใช่ไหมคะทุกคนแล้วคือพอกินไปอะมันรู้สึก fresh จริงๆมันรู้สึกแบบ อันนี้เอ็มไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่งขนมตรงเนี้ยเอ็มก็สั่งมาของเอ็มเองแล้วก็แบบใช้เงินของตัวเองอะสั่งเองเงี้ย ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นแต่เนี้ยคือรีวิวเพราะว่าดีจริงๆคือแบบ เขาใส่ใจกับรสชาติมากๆเลยประทับใจมากๆเลยอะแบบแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอมอะ เห็นหน้าก็คือชอบที่สุดแล้วใช่ไหมคะแล้วยิ่งรับประทานไปยิ่งรู้สึกว่าน้องคนนี้คือคนสำคัญมากๆในเซตนี้เลยอะ โอ้ my god ซึ่งเอมก็ไม่รู้นะว่าน้องแมวข้างในอะรสชาติเขาจะต่างกันไหมเนาะไหนๆก็ไหนๆกินน้องแมวดีกว่า แต่น้องอยู่ลึกอะไม่กล้าตัดน้องอะ เอ๊ะโอ้ยตัดหัวเลยอะ คิดถูกมากที่ตัดน้องแมวคือ เอมไม่แน่ใจนะว่าน้องแมวอ่ะเขาทำมาจากอะไรทุกคนแต่ว่าน้องมีน้ำใสๆไหลออกมาด้วย แต่น้องแมวมีความหวานค่ะน้องแมวจะมีความหวานกว่าตัววุ้นข้างนอก กินแล้วรู้สึกแบบ เขาให้อารมณ์แบบมัน fresh ในปากอะเอ็มไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจเอ็มไหมเอ็มพยายามอธิบายแล้วนะคะทุกคนแต่แบบ เอาง่ายๆคือมันดี หลังจากที่เอมได้กินน้องๆไปแล้วนะคะทั้งหมดก็คือบอกได้เลยว่าอันนี้คือแบบขนม Wagashi ที่ดีจริงๆคือเป็นอารมณ์แบบ ใครที่แบบ crazy ญี่ปุ่นหรือว่า crazy ขนมญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลยนะคะตอนที่เอ็มได้ไปญี่ปุ่นเอ็มก็ไม่ค่อยได้แบบลองขนมที่แบบมีส่วนประกอบของถั่วแดงเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบ proud ถั่วแดงอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็ ในลักษณะที่ว่าถ้าแบบไม่กินก็ไม่กินได้อะไรแบบเนี้ยแต่ในที่เนี้ยมันทำให้ขนมเซตเนี้ยมันทำให้เอ็มรู้สึกว่าเอ็มรักถั่วแดงคือถ้าไม่มีถั่วแดงอ่ะมันจะไม่เกิดขนมเซตนี้ขึ้นเลยอ่ะทุกคนมันเป็นความลงตัวของน้องๆทั้งหมดที่มารวมตัวกันเลยอ่ะ เขาแนะนำให้กินกับชาร้อนซึ่งแบบมันลงตัวจริงๆค่ะแบบมันแบบลงตัวอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะแบบชาอุ่นๆแล้วก็ขนมที่แบบหวานไม่มากอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกแบบ มันดีมันแบบมันดีจริงๆแล้วก็คุ้มค่ากับการสั่งในครั้งนี้แบบมากๆมากๆเลยค่ะก็สำหรับคนที่สนใจนะคะขนมนะคะ Wagashi เป็นเซตแบบนี้นะคะแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะเอ็มขออนุญาตให้ทางติดต่อร้านไว้นะคะไว้ตรงนี้เนาะน้องชื่อว่าราโกะคุงนะคะชื่อร้านก็คือราโกะ Homemade ค่ะมีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง IG นะคะสามารถเลือกไป follow เลือกไปติดตามได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าแอดมินของร้านน่ารักมากๆจริงๆคือเขา keep character เป็นน้องนาคเป็นราโกะคุงที่แบบ น่ารักคุยแล้วแบบสบายใจอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีการเหมือนแบบดีลเรื่องวันส่งอะไรแบบนี้คือแบบคุยดีมากๆเลยนะคะบอกตรงๆเลยว่าการที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างอ่ะนอกจากแพ้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คือต้องแพ้การบริการหรือแพ้ service ด้วยเนาะมันทำให้เรารู้สึกประทับใจเราก็อยากจะกลับไปอุดหนุนอีกนะคะแต่ละเดือนเนี่ยทางร้านก็จะทำขนมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะก็คือแตกต่างกันไปตามเอกลักษณ์แต่ละเดือนหรือว่าแตกต่างกันไปตามเทศกาลแต่ละเดือนนั่นเองนะคะเอมก็รอลุ้นอยู่ค่ะว่าเดือนหน้าเนี่ยทางร้านอ่ะเขาจะทำขนมแบบไหนออกมาเนาะแล้วก็กำลังดูอยู่ว่าจะติดใจสั่งอีกดีไหมนะคะเพราะว่าน้องแบบดีจริงๆนอกจาก แพ้หน้าตาแพ้ service แล้วตอนนี้มาได้แบบกินเองเงี้ย แพ้รสชาติด้วยค่ะ คือแบบโอ้ยมันคือแบบ คิดถึงญี่ปุ่นจริงๆอ่ะมันคือแบบขนมญี่ปุ่นที่แบบทุกคนถ้ามีโอกาสได้ลองนะคะเอ็มก็แบบอยากจะแนะนำให้ลองจริงๆนะคะการขนส่งก็ขนส่งได้อย่างดีมากน้องสภาพดีทุกๆกล่องเลยนะคะก็คือไม่มีแบบบิดเบี้ยวหรือไม่มีการเสียหายอะไรนะคะก็คือบริการดีทั้งทางร้านแล้วก็บริการดีทั้งขนส่งเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอ็มก็มาขอรีวิวขนมให้ประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากจะลองอยากจะติดตามนะคะก็เอ็มได้ให้ช่องทางไปแล้วนะคะก็สามารถไป follow แล้วก็ไปติดตามทางร้านได้นะคะแล้วก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าในแต่ละเดือนเนี่ยของทางร้านเขาว่าจะมีขนมอะไรที่หน้าตาแปลกใหม่แล้วก็น่ารักน่ารักออกมาให้พวกเราได้ชมกันอีกนะคะเอ็มก็จะติดตามทางร้านเขาต่อไปเหมือนกันนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะที่มาดูเอ็มกินให้ดูอีกแล้วนะคะแล้วก็ การเป็นสาวญี่ปุ่นของเอมไม่ได้ใส่ยูกะตะไปไหนก็ใส่อัดคลิปเนี่ยแหละค่ะ คือ the best ที่สุดแล้วใส่ยูกะตะอยู่บ้าน แล้วก็ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ใส่แมสนะคะ เวลาที่ออกไปไหนใส่แมสตลอดเวลาเลยนะ ห้ามดึงแมสมาใต้คางเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์พกสเปรย์พ่นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ฉีดล้างมือบ่อยๆเนาะเพื่อเป็นสุขอนามัยที่ดีของตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกให้เป็นนิสัยไว้นะคะ เราจะได้ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากโควิด-19 ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วมาติดตามเอมในคลิปหน้าว่าเอมจะทำคอนเทนต์อะไรหรือจะพาไปที่ไหนถ้าไปได้นะคะ หรือว่าเอมจะมาทำอะไรอีกรีวิวอะไรให้ดูอีกก็มารอติดตามชมเอมในคลิปหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ มาตาเน่。